Hello everyone, I'm Teacher Vinod.
I'm Teacher ลูกหมี
Yes, and today we will show you a part of our school in that we have made an artificial zoo with statues of birds and animals.
นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสวนสัตว์จำลองนะคะ ในโรงเรียนของเรานะคะ ว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างนะคะ
And we will learn names in English and Thai.
และวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษและก็เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ
And the first animal is squirrel. Squirrel.
อะไรคะเด็กๆ กระรอกนั่นเอง
And the second animal is iguana. Iguana. Next, over here have a bird. Do you know what bird is that? It's a parrot. Parrot.
นกอะไรคะเด็กๆ นกแก้วนะคะ นกแก้ว
Yes, we have one more parrot here.
มีนกแก้วอีกหนึ่งตัว
Okay, move to the next place. Okay, here we have another parrot. Parrot.
นกแก้วอีกหนึ่งตัวนะคะ ให้เด็กๆนับนะคะว่าเรานับนกแก้วไปแล้วทั้งหมดกี่ตัวนะคะ
And here we have a hornbill. Hornbill.
Hornbill ก็คือนกเงือกนะคะ นกเงือก
Yes. And move to next. Another parrot. Another parrot.
Parrot อีกหนึ่งตัวนะคะ
And 1, 2, 3. And here we have a squirrel. A squirrel.
เราก็มีกระรอกอีกหนึ่งตัวนะคะ กระรอกเห็นไหมคะ สีอะไรเอ่ย ออกสีเหลืองๆนะคะ
Okay, move to the next.
Next เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ส่วนต่างๆของยีราฟกันเลยดีกว่านะคะ Teacher
It's a giraffe. Giraffe. And also we will learn body parts of giraffe. The ear, horn, neck, legs.
มีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ อันดับแรกก็คือมีหูใช่ไหมคะ หูสองข้าง แล้วก็มีเขา เขามีกี่เขาคะ มีสองเขานะคะ ส่วนที่ยาวๆที่สุดตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าคอนั่นเอง แล้วตรงนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่าขา นั่นเองค่ะมีทั้งหมด 4 ขานะคะ
Yes, and we have more statues of giraffe and zebras. We have 3 zebras and 4 giraffes.
อ่ะเรามียีราฟและก็ม้าลายจำลองนะคะยีราฟมีทั้งหมดกี่ตัวคะ4ตัวม้าลายมีทั้งหมด3ตัว อ่ะเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่านะคะ Teacher how in English?
Yeah, okay. 1, 2, 3, 4. And zebras. 1, 2, and 3.
เดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าค่ะว่าเรามีแกะทั้งหมดกี่ตัว
Okay, we have 4 sheep. 4 sheep. 1,
One.
2, 3, and 4. We have more animal statues in here. This is giraffe, giraffe, and that is zebra. And over there are sheep. So students, I'm giving you homework. Please draw pictures of sheep, giraffe, and zebra. And also tell me how many sheep, how many zebras, and how many giraffes you see in video.
เอาละค่ะ และสุดท้ายแล้วก็มาถึงช่วงทิ้งท้ายการบ้านนะคะ วันนี้ Teacher หมีกับ Teacher วิโนนะคะ มีการบ้านฝากถึงเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีเขียนคำตอบนะคะว่ามีแกะทั้งหมดกี่ตัว มียีราฟทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็มี ม้าลายทั้งหมดกี่ตัวถ้าเด็กๆทราบคำตอบแล้วให้เด็กๆวาดภาพระบายสีเขียนคำตอบ แล้วก็ถ่ายรูปลงมาที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher หมีกับ Teacher วิโรจน์ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย